เครื่องบูชาอย่างไทย เครื่องบูชาครู ชาวสยามมีธรรมเนียมสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อจะนำลูกหรือหลานก็ดี ไปฝากตัวแก่ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ เพื่อขอให้ท่านรับเป็นศิษย์และช่วยสอนสั่งวิชาความรู้ต่างๆ จะต้องจัดเครื่องบูชาติดมือไปด้วยเสมอ เครื่องบูชาครูที่จะต้องจัดเตรียมไปคำนับครูในวันแรกไปฝากตัวแก่ครูนั้น ตามธรรมเนียมที่เป็นคตินิยมกันมาแต่กาลก่อน ย่อมประกอบด้วยเครื่องบูชาต่างๆต่อไปนี้ ธูปหอม ใช้ชนิดธูปจันทร์หรือธูปไทยแหนบหนึ่ง แต่บางคนใช้เพียง3 ดอกก็มี เป็นการประหยัดซึ่งไม่ผิดธรรมเนียม เทียน ใช้เทียนขี้ผึ้งแท้ เล่มขนาดยาวคืบหนึ่ง หนักเล่มละ1 บาทจำนวน2 เล่ม ทอดคู่กันไว้ ธูปหอมและเทียนขี้ผึ้งทั้งคู่ จัดวางลงในพานขนาดย่อมย่อม กับต้องจัดให้มีหมากพลูคำหนึ่ง ใส่กำกับลงไว้ในพานตามธรรมเนียมด้วย นอกจากนี้ยังต้องเอาใบตองมาเย็บทำเป็นกระทง6 มุมขนาดเล็กๆใบหนึ่ง จึงเอาดอกเข็ม ดอกมะเขือ และหญ้าแพรกอย่างละเล็กละน้อย จัดร่วมกันลงในกระทง แล้วเอาวางใส่พานเดียวกันกับธูป เทียน และหมากพลูเป็นสำรับ สำหรับคำนับครู ตามคติความเชื่อโดยในว่า ดอกเข็ม ลักษณะรูปดอกเรียวยาว และปลายแหลมดังเข็มสมชื่อ ใช้ดอกไม้ชนิดนี้ก็ด้วยประสงค์เป็นเคล็ด ขอให้มีเชาว์วัย และไหวพริบเฉียบแหลมประดุจดังเข็ม ดอกมะเขือ ประสงค์ให้เกิดความรู้และปัญญาแตกฉาน ประดุจด้วยดอกมะเขือ ซึ่งดกดื่นตลอดชั่วอายุ หญ้าแพรกก็ปรารถนาจะให้การเล่าเรียนงอกงามรุดไปรวดเร็ว ประดุจเช่นหญ้าชนิดนี้ ซึ่งแตกกอ ทอดเครือ ผลิช่อใบขึ้นได้เร็วนั่นเอง